ถ้าอยากมี Passive income หลักแสนหลังอายุ 60 คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้คุณได้มาก ๆ เลยครับ สวัสดีครับเซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูลนะครับ Channel ช่องสรุปให้ วันนี้ก็มาบรรยายแถวแถว น่าจะเป็นแถวแถวสีลมนะครับ ตรงที่ผมอยู่นี่ก็คือเป็นโรงแรมที่ชื่อว่า Victor Club นะ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ ก็มาบรรยายบ่อยๆนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเวลาที่เขามาอบรมกันนะครับ ซึ่งอาจจะเคยเจอผมบ้างในบางที่บางรายการเนาะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับประสบการณ์หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ป่วยครับไม่ค่อยมีเสียง แต่ว่าไปเจอกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากๆครับ ก็คือเป็นเรียกว่ามีแต้มบุญก็ได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ โพสต์ไปในเพจสรุปให้ไปแล้วที่เป็นบทความนะครับ แต่ว่า ผมว่าเอามาเล่าอีกรอบนึงก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แล้วก็ แบบได้แรงบันดาลใจนะ คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับ คือผมอะมีโอกาสที่จะเดินทางไปที่ จังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ได้ไปคุยกับบทสนทนานึงนะฮะที่เกิดขึ้นในรถที่ผมเช่ามานะครับ ก็เป็นรถตู้นะครับ วันดีคืนดีเนี่ยก็ได้ไปรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะ ผมขออนุญาตเรียกเขาว่าเสี่ยแล้วกันนะอ่ะเราดูวิวสวยๆไปด้วยแล้วกันนะครับ เสี่ยเนี่ยเขาชื่อเสี่ยบุญช่วยครับนะ ก็ เสี่ยบุญช่วยเนี่ยครับจริงๆแล้ว เป็นเจ้าของสวนยางนะ อายุ 64 ครับ ตัดสินใจลาออกจากอาชีพข้าราชการนะครับ ก็คือเป็น <coughs> ข้าราชการมาก่อนนะครับ แล้วก็ออกจากข้าราชการ <coughs> ต่อไปครับ มา ซื้อที่ที่แถวแถวทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็บังเอิญมากเลยเนาะเป็นบ้านเกิดของผมพอดีนะครับ แกก็ซื้อที่ไปครับ100 ไร่ครับ ตอนนั้นราคาก็ไม่ได้แพงมากเป็นที่ดินต่างจังหวัดเมื่อสัก 17 ปีที่แล้วนะครับ รวมๆก็ไร่ละ 10,000 บาท ก็ราคาเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 1 ล้านบาทเนาะซึ่งก็ไม่แกก็ไม่ได้บอกว่า แกใช้เงินเก็บหรือใช้เงินมรดกหรือว่าอะไร แต่ว่า 1 ล้านบาทสมัยก่อนสำหรับข้าราชการ ผมว่าก็ไม่น้อยนะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ยอายุแกก็ประมาณสัก 45 นะครับ พอซื้อได้สักประมาณปี 2 ปีก็ตัดสินใจเลยบอกว่าได้เกษียณพอดีนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือเริ่มอาชีพราชการไวแล้วก็ครบ 25 ปี หรือตามกฎหมายนะครับแล้วก็เกษียณเลยนะครับ ก็ได้เงินบำนาญที่มาเป็นเหมือน passive income เล็ก ๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าเงินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยก็ต้องเอาไปลงที่สวนยางนะครับ การปลูกยางเนี่ยกว่ามันจะเก็บเกี่ยวได้มันก็หลายปีเลยทีเดียวนะ ในจังหวะนั้นเนี่ยเสี่ยบุญช่วยอ่ะก็เป็นคนที่มีลูกแล้ว 2 คนนะครับ ลูกกำลังเรียนมัธยมปลายขึ้นมหาวิทยาลัย ก็ได้เงินจากทางคุณภรรยาซึ่งเป็นพยาบาลนะครับ คอยส่งเสียให้ ส่วนแกก็ทุ่มแรงทั้งหมดทุ่มเงินทั้งหมดนะครับไปลงกับที่สวนยางของแกนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเลยมันก็ยังไม่ทำเงินถูกต้องไหมแกก็จะต้องเจียดเงินบำนาญของแกไปลงสวนด้วยก็กินใช้แกเคยเล่าให้ฟังบอกว่า บางวันก็ไม่มีเงินในกระเป๋าเลยสักบาทนึงก็ต้องอาศัยวิธีอดทนเอาเนาะแต่ผมชอบคำพูดที่เสี่ยบุญช่วยเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าใครมองว่าเสี่ยงอ่ะสำหรับเขาอ่ะเสี่ยงแบบเนี้ยแล้วหมดตัวเขาถือว่ายอมรับได้ดีกว่าไปเสี่ยงประเภทที่มันแบบหมดตัวอย่างเช่นเล่นการพนันดื่มเหล้าอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผมคิดว่าคนเราอ่ะ การรับความเสี่ยงในเกณฑ์ที่ตัวเองรับไหวอ่ะแล้วไม่ได้ทำให้เสียหายถึงกับแบบหมดเนื้อหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ายังไงพลาดไปแกก็ยังมีบำนาญใช้ถูกต้องไหม ก็เป็นเรื่องที่โอเคนะครับมันก็ได้เรียนรู้จากแกเนาะทีนี้สุดท้ายเนี่ยครับผ่านไปแกความอดทนความพยายามของแกที่เอาเงินทั้งหมดไปลงไร่นะครับก็ออกดอกออกผลครับปัจจุบันเนี่ยตอนที่ผมคุยกับเขาเนี่ยเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก็คือเสี่ยบุญช่วยเนี่ยครับอายุ64ใช่ไหมไร่ทั้งหมดที่ซื้อไว้100ไร่เนี่ยสามารถปลูกต้นยางได้ครับประมาณ 7,000 ต้น 7,000 ต้นเนี่ยถามว่ามันทำเงินได้เท่าไหร่ก็คือว่าจริงๆตัวสวนยางเนี่ยเขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าเก็บเกี่ยวไม่ได้ก็คือกรีดไม่ได้นะครับแล้วก็จะกรีดได้ดีมากๆเลยก็ช่วงหน้าหนาวหน้าฝนก็ถ้าฝนตกก็อาจจะกรีดไม่ได้เพราะว่าน้ำยางมันก็จะโดนชะล้างไปกับฝนถูกต้องไหมแต่ถั่วๆแล้วอะครับเขาก็จะสามารถเฉลี่ยนะถ้าเกิดตีเป็นว่าทุกวันสามารถจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยก็จะได้ประมาณตกละวันละ200กิโลครับคำถามถัดมาแล้วกิโลนึงมันกี่บาทนะผมเองก็ไม่ได้มีความรู้โดยตรงนะครับแต่ว่าเราก็พบว่าอ๋อสวนยางเนี่ยนะมันก็ราคามันก็ตามราคาตลาดแต่ปีเนี้ยก็คือเสี่ยบุญช่วยบอกว่าตกกิโลละ70 บาทโดยประมาณนะครับเราก็เอา70ใช่ไหมคูณ200อันนี้คือเฉลี่ยทั้งปีแล้วนะครับช่วงที่มันแบบกรีดได้เยอะๆมันก็300โลอะไรเงี้ยแต่ถั่วๆแล้วอะทั้งปีก็ได้ตกประมาณสัก200กิโลต่อวันนะครับเฉลี่ย ก็ 14,000 บาทถูกต้องไหม 14,000 บาทนะครับหักค่านู่นค่านี้แล้วเนี่ยจ่ายค่าลูกน้องจ่ายค่าอะไรนะครับค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าอะไร ก็จะมีเงินเหลือราวๆนะจริงๆคือ 5,000 บาทบวกๆนะครับ 5,000 บาทบวกๆพอเราเอาทำแบบนี้ปุ๊บก็ 5,000 คูณ 30 ใช่ไหมครับหมายความว่าต้นยาง 7,000 กว่าต้นที่อยู่ใน100 ไร่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิของเสี่ยบุญช่วยเนี่ยก็จะทำ Passive Income ให้กับเสี่ยนะครับแสนกว่าบาทก็คือ 5,000 คูณ 30 150,000 บาทนี่คือกำไรสุทธิแล้วนึกออกใช่ไหมครับมันเหมือนเป็นตู้ ATM ที่แบบว่าดีดนิ้วได้เนาะฟังแล้วก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจว่าอ๋อโอเคเฮ้ยการทำอาชีพการเกษตรที่แบบว่าอดทนหน่อยนึงเนี่ยว่ามันเขาเรียกว่า มันออกดอกออกผลแล้วมันก็แบบอยู่ได้ยั่งยืนมากๆเนาะผมว่ามันก็ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เสี่ยเองอ่ะใช้เวลาอยู่ที่นั่นแค่ประมาณสักเดือนหนึ่ง 4-5 วันก็คือมีลูกน้องมีทีมงานดูแลอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับก็คือ เขาเรียกอะไรดูแลเขาตั้งแต่แบบหนุ่มๆแล้วก็เขามีครอบครัวก็ปลูกบ้านให้อะไรให้นะสอนสั่งเหมือนเป็นลูกเป็นหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ด้วยกัน10 กว่าปีแล้วดังนั้นก็ไว้วางใจให้สามารถจะดูแลสวนได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมฟังแล้วผมก็แบบตกใจเพราะว่าอะไรทราบไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยบทสนทนาที่ผมบอกว่าเกิดขึ้นบนรถตู้เพราะว่าเสี่ยบุญช่วยซึ่งมีรายได้แบบว่า passive income เนาะเกษียณแล้วด้วยอายุ 64 นะครับรายได้หลักแสน มารับจ้างขับเป็นรับจ็อบเป็นพนักงานขับรถตู้ให้ผมครับซึ่งผมไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆนะว่าแบบ จะเป็นพี่ driver เดี๋ยวกิตติมศักดิ์สำหรับผมอะไรเงี้ยแล้วแบบบทสนทนาก็คือดีมากๆคือแกเป็นคนที่แบบสุภาพนะครับแล้วก็ให้บริการดีมากคือแบบเราไม่รู้เลยคือต้องบอกว่าเราไม่รู้เลยว่านี่คือแบบคนที่แบบมีเงินมีทองเหลือเยอะมากๆเพราะว่าแกมีความสุขมากกับการขับรถอะครับคือผมเองก็เจอเขาเรียกว่าคนขับรถรับจ้างมาเยอะนะน่ารักน่ารักก็เยอะมากๆครับแต่น่ารักด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่โอเคแล้วก็มีเงินทองเหลือใช้เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอคนแรกนี่แหละครับก็คือแบบสุดยอดมากๆเนาะ เท้าความไปเท้าความมาคือจริงๆก็คิดในใจว่ารวยขนาดนี้ทำไมถึงคือ happy แล้วถูกไหมตอนนี้ลูกก็ทำงานที่ ท่าอากาศยานนะครับ AOT เนาะน่าจะสนามบินสุวรรณภูมินะครับ1คนเป็นลูกสาวนะครับกำลังจะมีน้องนะอีกคนนึงก็เป็นลูกชายนะครับทำงานให้กับ CP ซึ่งก็มีเขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางการเงินที่โอเคมากๆแล้วไม่ต้องไปห่วงแล้วไม่ต้องส่งเสียแล้วภรรยาก็กำลังเตรียมจะเกษียณเหมือนกันก็ได้เงินเหมือนกันใช่ไหมครับก็ไม่ต้องทำงานแล้วไหมนะผมก็คิดในใจแต่แกบอกว่าสมัยตอนที่แกทำงานเป็นข้าราชการเนี่ยแกมีโอกาสได้ขับรถให้กับผู้ว่าต่างๆซึ่งพอเราฟังแล้วก็อ๋อ ท่านน่าจะได้แบบเหมือนเสี่ยน่าจะได้ซึมซับความรู้จากผู้ว่านะครับมาแกก็เลยรู้สึกว่าการขับรถมันเป็นเรื่องที่อันหนึ่งคือสนุกใช่ไหมครับสองคือได้เดินทางได้ท่องเที่ยวก็แล้วก็ได้รายได้ด้วยเนาะเดือนนึงเนี่ยเสี่ยบุญช่วยเล่าว่าแกรับประมาณ10งานอะ เฉลี่ยสมมุติว่ากำไรสุทธิต่องานแล้วกันเนาะหักค่าน้ำมันเสร็จอาจจะได้สัก 3,000 บาทนะครับ10งานก็ 30,000 มันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับทำงาน10วันได้เงิน 30,000 แล้วก็ได้ขับรถได้ท่องเที่ยวด้วยอ่ะคือ ประทับใจมากคือพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดคนไทยวางแผนการเงินได้ดีใช่ไหมครับกล้าเสี่ยงในระดับที่ควบคุมได้ใช่ไหมครับมีทัศนคติที่ถูกต้องเกษียณแล้วยังเลือกสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและทำงานไปด้วยนะโอ้โหผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยเนาะพอผมกลับบ้านมาเนี่ยวันรุ่งขึ้นผมก็อยากจะ ขอบคุณแล้วก็อยากจะแบบส่งต่อแรงบันดาลใจก็เลยไปโพสต์ในเพจสรุปให้นะครับนะในแอปน้ำเงินก็ลองไปหาดูนะฮะแล้ว โพสต์นั้นนะก็มีคนแชร์ไปประมาณ 80,000 กว่าก็เรียกว่ามีคนแชร์ไปหลายร้อยนะครับ reach ยอดการมองเห็นก็ 80,000 กว่าก็รู้สึกว่ามันแบบสร้างแรงบันดาลใจให้เราก็เลยอยากจะเอาสิ่งนี้มาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมคิดว่า แบบอย่างของที่เสี่ยบุญช่วยเขาเป็นให้กับเราเนี่ยผมว่ามันดีมากเลยเนาะเกษียณแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้คนได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องสรุปให้หน่อยแล้วเดี๋ยวจะหาเรื่องเล่าดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ ดูวิวสวยๆกันนิดนึงแล้วกันไหนๆเราก็อยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นมุมที่แบบว่าน่าสนใจนะนี่อยู่ด้านหลังตึกที่มันสวยๆพอดีเลยนะครับก็เลยเอามาให้ดูกันคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ